สวัสดีครับ มื้อนี้พามาเรียนออนไลน์ แต่เรียนอยู่โรงเรียนยังปึกปานนั้น มาเรียนอยู่บ้านสิปึกปานใดครับ คลิปนี้มีคำตอบ โอ้ย แม่นอิหยังวะบ่นี่ มาอยู่ว่างอยู่บันไดข่อยขอหยิบมามึงก่อนนะ โอ้ย แนวสอนออนไลน์ โอ้ยบ่แม่นแนวเรียนออนไลน์ โอ้ย วิชาอิหยังนี่ วิทยาศาสตร์ของเล่นเชิงวิทย์ โอ้ย ข่อยละเมื่อย โอ้ยละไหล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  ได้ใบงานมาแล้วก็ต้องลงมือเฮ็ดต่อบัดนี้ ให้นักเรียนเฮ็ดเฮลิคอปเตอร์กระดาษ โอ้ย นี่ครับผมสิให้เบิ่งครับนี่ อุ้ย ข้อยสิเฮ็ดได้บ่น้อนี่ นี่หน้าต่อไปมันก็สิมีแบบให้เบิ่งนี่ต่างๆนี่ แบบให้เบิ่ง ต่อไปสิพาไปเฮ็ดเฮลิคอปเตอร์กระดาษครับ อืม อู้เฮลิคอปเตอร์กระดาษก็เป็นตาม่วนอยู่ตัวนี้ ข้อยละดีใจ <laughs> แนะนำวัสดุอุปกรณ์ในการทำเฮลิคอปเตอร์กระดาษครับ หนึ่งกรรไกรครับ สองไม้บรรทัด สามก็คือดินสอ สี่ก็คือ ก็คือ ก็คือกิ๊บหนีบกระดาษครับ ห้าก็คือกระดาษครับ นี่ครับเราก็เริ่มทำกันเลย บักน้อยๆอันนี้มันเรียนอยู่โรงเรียนกับปึกปึกขีดไป เอ้ามึงสิไปวัดอันนั้นยัง <laughs> อันนั้นยัง <laughs> ตอนแรกเฮาก็สิขีดแนวนอนไปสี่เส้น ขีดไปเออจั่งซั้น แล้วก็จุดไว้หม้องสองเส้น จุดไว้หม้องสองเส้น แบ่งครึ่งกัน จุดไว้หม้องสองเส้น เออ พอจุดไว้หม้องสองเส้นแล้ว อืม ก็วัดมึงเพื่อความแน่นอนอีกรอบ เราสิจุดเพิ่มก็ได้ครับ วันที่ต่อไปครับ เราก็ขีดมาสิบสี่เส้นครับ ขีดไปครับ ขีดไปแล้วครับสิบสี่เส้นครับ นี่ครับ ขีด ขีดนะครับ ขีดค่อยๆด้วยครับ อย่าขีดแห้งเดี๋ยวกระดาษมันหลุ อืม พอขีดได้แล้วครับ ขีดไปครับ ขีดได้แล้วครับ เราก็จุดหม้องเลขห้าครับ จุดไว้หม้องห้าเส้นครับ กับหม้องหกเส้นครับ หม้องห้าเส้นกับหกเส้นครับ ต่อไปเราก็ขีดแนวนอนไปสี่เส้นครับ เราก็เริ่มขีดเลยครับ อืมครับ เราก็ขีดไปสี่เส้นเลยครับ แล้วเราก็จุดไว้หม้องเลขสี่ครับ อืมครับ วัดเพื่อความแน่นอนครับ แล้วก็จุดหม้องกลางไว้นำครับ จุดหม้องสองเส้นครับ แล้วเราก็ขีดเชื่อมกันข้างเทิงมาข้างล่างครับ ขีดเชื่อมกันไปเลยครับ ครับ แล้วเราก็สิได้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าครับ เอาขีดจบกันเสร็จแล้วครับ อืม พอได้จั่งซี้แล้วครับ เราก็สิจุดหม้องเลขห้ากับเลขหกฝั่งหนึ่งคือกันครับ แล้วก็สิลากเส้นใส่กันครับ ตอนแรกเราก็ลากเลขห้าก่อนครับ เลขหกครับ เราก็วัดมาหนึ่งเส้นครับ วัดมาหนึ่งเส้นครับ วัดหนึ่งเส้นแล้วก็ขีดครับ เราสิวัดข้างล่างก่อนก็ได้ครับ ถ้าเราบ่มั่นใจครับ เราก็วัดมาหนึ่งเส้นครับ แล้วเราก็ขีดข้างล่างครับ เพื่อให้มั่นใจ เราก็ขีดข้างล่างครับ จุดไว้ครับ แล้วเราก็ลากเข้ามาหากันเลยครับ ครับ ลากเข้ามาหากันครับ ขีดลงไปครับ ก็สิเสร็จแล้วครับ แต่ว่าครับต้องขีดตรงกลางครับ ขีดตรงกลางของอันข้างเทิงครับ ระหว่างหา ห้าเส้นกับศูนย์เส้นครับ เราก็ลากลงมาครับ ลากตรงกลางครับ ลากลงมาเลยครับ ครับ แล้วก็สิได้ตามแบบแล้วครับ นี่ครับ ก็เสร็จแล้วครับ หลังจากนั้นเราก็มาเฮ็ดเป็นจุดปะตามแบบครับ เราก็ต้องลบอันเก่าออก อันที่มันเป็นจุดปะครับ เราก็ลบออกให้สะอาดครับ นี่ครับ เราก็ลบออกครับ พอลบออกเสร็จแล้วครับ เราก็สิเอาไม้บรรทัดมาวางไว้ครับ เพื่อให้มันตรงครับ แล้วเราก็สิขีดจุดปะครับ ขีดไปครับ บ่ต้องรีบร้อนครับ ค่อยๆขีดครับ นี่ครับ ขีดไปครับ ขีดไปครับ พอเสร็จทางหนึ่งแล้วก็มาเฮ็ดอีกทางหนึ่งครับ ขีดไปครับ บ่ต้องรีบร้อนครับ ขีดไปครับ ขีดไปครับ ค่อยๆขีดครับ ขีดไปเรื่อยๆครับ พอเสร็จข้างล่างแล้วเราก็มาเฮ็ดข้างเทิงต่อครับ นี่ครับ ขีดไปครับ นี่ครับ ขีดไปครับ นี่ครับก็เสร็จแล้วครับ ตามแบบเป๊ะครับ ครับ ผมก็สิเอาให้เบิ่งครับ ก็เป็นรูปร่างประมาณ หลังจากที่วาดแบบเสร็จแล้ว เราก็มาตัดครับ ตัดตามจุดทึบครับ จุดทึบที่เราวาดไว้ ห้ามตัดจุดปะครับ จุดปะเราเอาไว้พับครับ นี่ครับ เราก็ตัดไปครับ ขั้นตอนแรกเราก็ ต่อไปเราก็มาเบิ่งวิธีการพับครับ พับตามจุดปะลงไปครับ นี่ครับ พับครับ พับทาง นี่ครับ พับทางนี้ครับ พับไปครับ รีดให้มันคมๆครับ แล้วก็พับอีกทางหนึ่งครับ พับครับ แล้วก็พับ พับอีกทางหนึ่งครับ นี่ครับ พับอีกทางหนึ่งครับ อืมเราก็พับไปครับ พับไปครับ แล้วเราก็รีดครับ รีดครับ เราก็รีดครับ รีดเพื่อให้มันคมๆครับ นี่ครับ ขั้นตอนต่อไปครับ เราก็สิเอาลวดเย็บกระดาษมาหนีบไว้ครับ เอาลวดหนีบกระดาษมาหนีบไว้ครับ หนีบไว้ตรงก้นมัน มันจะสิสามารถหมุนได้ครับ หนีบไว้ครับ นี่ครับ ได้แล้วครับ ต่อไปเราก็กางปีกมันออกครับ เราก็ต้องเขียนชื่อเพื่อบอกการความเป็นเจ้าของครับ เขียนไปเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ พอเขียนเสร็จแล้วครับ เราก็พับปีกทางหนึ่งไป ไปทางซ้ายทางหนึ่งไปทางขวาครับ นี่มันก็สิเป็นลักษณะจั่งซี้ครับ เป็นจั่งใดครับพี่น้อง มาถึงขั้นตอนนี้ พี่น้องคนใดเฮ็ดได้คือผมบ่ครับ เมื่อเฮ็ดเสร็จแล้ว เราก็ต้องไปทดลองเฮลิคอปเตอร์กระดาษว่ามันบินได้บ่เด้อครับ เราก็สิไปทดลองกันเลย ขั้นตอนแรกยืนอยู่กับพื้นแล้วลองปล่อยมือ สังเกต แล้วเราก็ต้องบันทึกผล จับเวลาครับ บันทึกผลว่ามันได้โดนเท่าใด ขั้นตอนที่สอง อยู่เทิงที่สูง ปล่อยลงมา สังเกต จับเวลาแล้วก็บันทึกผลคือกันครับ เรียนออนไลน์เสร็จแล้วก็เป็นบ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้พร้อมเด้อค่ะ